อย่าลืมกดติดตามช่อง Car Crest เพื่อไม่พลาดทุกคลิปใหม่เกี่ยวกับรถยนต์ที่คุณรัก วันนี้เราขอพาทุกคนมาพบกับรถยนต์ เอส ยู วี ยอดนิยมจากโตโยต้ากับการกลับมาในรุ่นใหม่ล่าสุด สองพันยี่สิบหก Toyota Corolla Cross ที่พัฒนาเพื่อตอบโจทย์การใช้งานทั้งในเมืองและนอกเมืองได้อย่างลงตัว Toyota Corolla Cross สองพันยี่สิบหก ได้รับการออกแบบใหม่หมดจดภายนอกที่ดูดุดันขึ้น โดดเด่นด้วยกระจังหน้าขนาดใหญ่ ไฟหน้าแบบเลดทรงเรียวพร้อมไฟ Daytime Running Light เสริมลุคสปอร์ตพร้อมล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้วดีไซน์ใหม่ที่ดูหรูหราและแข็งแกร่ง ในส่วนของตัวถังมีการปรับสัดส่วนให้ดูปราดเปรียวมากขึ้นแต่ยังคงเน้นพื้นที่ภายในห้องโดยสารให้กว้างขวางเช่นเดิม ด้านท้ายมาพร้อมไฟท้ายเลดแบบใหม่และกันชนหลังเสริมโครงสร้างให้ดูมั่นคงยิ่งขึ้น ภายในห้องโดยสาร Toyota Corolla Cross สองพันยี่สิบหก ได้รับการออกแบบใหม่ในสไตล์พรีเมียมมากขึ้นด้วยวัสดุตกแต่งที่ดูหรูหรา หน้าจอสัมผัสขนาด สิบจุดห้า นิ้วรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียงคุณภาพสูงเบาะหนังแท้ปรับไฟฟ้าพร้อมระบบระบายอากาศ เพิ่มความสะดวกสบายทุกการเดินทาง พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังถูกออกแบบให้กว้างขวางกว่าเดิม เหมาะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการเดินทางแบบครอบครัวหรือการใช้งานในชีวิตประจำวัน ขุมพลังของ Corolla Cross สองพันยี่สิบหก มีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตร Dynamic Force ที่ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แรงม้าและเครื่องยนต์ไฮบริดเจเนเรชันใหม่ที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น ทั้งในด้านการประหยัดน้ำมันและการปล่อยไอเสีย ระบบเกียร์ ซี วี ที ทำงานร่วมกับระบบขับเคลื่อนที่นุ่มนวลช่วยให้ขับขี่ได้อย่างต่อเนื่องและมั่นใจ พร้อมโหมดการขับขี่หลายแบบที่สามารถปรับได้ตามความต้องการของผู้ขับ ในด้านความปลอดภัย Toyota Corolla Cross สองพันยี่สิบหก มาพร้อมระบบ Toyota Safety Sense Generation ล่าสุดทั้งระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันระบบเตือนรถออกนอกเลนพร้อมพวงมาลัยช่วยควบคุม และระบบอ่านป้ายจราจรเพิ่มความปลอดภัยและมั่นใจทุกการเดินทาง ไม่ว่าจะใกล้หรือไกล โดยรวมแล้ว Toyota Corolla Cross สองพันยี่สิบหก เป็นรถ เอส ยู วี ที่ครบเครื่องทั้งเรื่องดีไซน์ เทคโนโลยีสมรรถนะและความปลอดภัยเหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่มองหารถยนต์ที่สามารถใช้งานได้หลากหลายและตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่ ใครที่กำลังมองหารถ crossover ที่คุ้มค่า Corolla Cross รุ่นใหม่นี้คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Car Crest ของเราไว้ด้วยเพื่อรับชมคลิปรีวิวรถยนต์ใหม่ๆก่อนใครแล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับ